ทุกท่านนะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับผม
เงียบในวาระดีๆขึ้นปีใหม่ก็วันนี้ คณะกรรมการหรือ นายกสมาคม ทั่วภาคอีสาน มีความ ปิติยินดีที่คุณแม่ในอายุจะเข้าหลักแปดแล้ว วันนี้ ในฐานะที่ว่าผมเป็นน้อง ก็เป็นผู้หนึ่งที่อยู่ใกล้ชิดกับแม่มาโดยตลอด พาลูกพาหลาน หมอลำของเราขออวยพรในวันขึ้นปีใหม่ สิ่งที่ผมขอขอให้คุณแม่ฉวีวรรณ เป็นบุคคลที่มีสุขภาพแข็งแรง อยู่เย็นเป็นสุข ตลอดปีตลอดไป เป็นร่มโพล่มไทรของศิลปะการแสดงหมอลำพื้นบ้านของพวกเรา ให้แม่มีอายุมั่นขวัญยืนไปอยู่นานๆกับลูกกับหลาน ก็คงไม่มีอะไรขอขอบคุณคุณแม่และ
อย่าเพิ่งลุกค่ะถ่ายภาพก่อนตา เดี๋ยวค่อยให้พรเอาตาตาตานั่งก่อนนะ ค่ะพร้อมหรือจบหรือยังค่ะถ่ายภาพจบหรือยังถ้าจบแล้วก็ทุกคนนั่งตามสบายที่เก้าอี้ตัวเองเลยนะคะ ค่ะนี้ขึ้นปีใหม่ ชีวิตมันไม่ใหม่แล้วล่ะมันก็ไปตาม ตามตามสภาพค่ะ ปีนี้ก็มันจะเข้าแปดสิบแล้ว ความอ่อนแอความไม่เต็มร้อย เหมือนเดิมมันก็ตามมาหาเราเราก็รู้แล้วเรารู้มันเรารู้มันเรารู้มัน แม้ทั้งการทำหน้าที่ความเป็นศิลปิน จะขึ้นเวทีเราก็รู้มันมันรู้เราก่อนเราเลยมารู้มันตามภายหลัง เพราะฉะนั้นในวันนี้เป็นวันมหามงคลของชีวิตทุกทุกชีวิตผู้ที่เข้าร่วมเป็นสมาชิกอยู่ที่นี่ก็ตามอยู่ที่บ้านก็ตามอยู่ที่ใดก็ตามกลุ่มศิลปินผู้รักศิลปวัฒนธรรมดูแลงานวัฒนธรรมของแผ่นดินไม่ว่าภูมิภาคใดก็ตาม ขอโปรดรับทราบกราบบรรทูลถึงเบื้องบนและเบื้องล่างข้าพเจ้านางฉวีวรรณดำเนินหรือพันธุมีอาชีพเป็นศิลปินหมอลำอีสานขออาราธนาธรรมบารมีธรรมบารมีทานญาณทิพย์ทุกดวงจากเบื้องบนจนสู่เบื้องล่างเบื้องบนนั้นเป็นองค์ประธานใหญ่ในด้านศิลปะวัฒนธรรมนั้นคือองค์ศิวะมหาเทพ บาดาลนั้นคือผู้รักษาที่เราให้ความเคารพสักการะบูชาคือปู่ศรีสุโธย่าปัทุมานาคีที่จริงแล้วนาคราชท่านมีความสำคัญทุกตนมหาเทพหรือเทพเทวาทุกท่านทุกตนท่านก็มีความสามารถแต่พวกเราทุกคนเป็นผู้รองรับที่จะน้อมนับรับเอาศิลปะ ที่เรามีความสามารถ เราไม่ได้ไปเบิกเอาของคนอื่นมาเป็นสมบัติของเรา พวกเรารักษาสมบัติ เราเอาสมบัติของเราออกทำมาหากินเป็นวิชาชีพ ให้เราสืบทอดมา รุ่นแล้วรุ่นเล่าจากบรรพบุรุษจนมาถึงวันนี้ ข้าพเจ้าขอน้อมนับรับเอาที่น้องนุ่งลูกหลานที่เมตตาให้ให้พรก่อน ว่าให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอทุกพระองค์โปรดรับทราบว่าคำนี้จงบังเกิดเป็นมหามงคลแก่ชีวิตให้กับข้าพเจ้าผู้น้อมรับ น้อมนับรับเอาทั้งปวงได้เถิด แต่ข้าพเจ้าขอกลับคำอาราธนาเชิญพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง บิดามารดาครูอาจาริยัง เบื้องล่างและเบื้องบนอหังวันทามิ สัมมาอรหัง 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 โปรดได้ดลบันดาลให้ผู้รักศิลปะผู้หวงแหนศิลปะทุกชีวิตทุกรุ่นที่ยังมีชีวิต หรือดับไปแล้วก็ตามหากญาณทิพย์ท่านได้รับทราบก็โปรดได้อนุโมทนา ผู้เราปฏิบัติหน้าที่วันนี้ดูแลอยู่วันนี้ปฏิบัติอยู่วันนี้ ก็จงเป็นผู้มีความสมบูรณ์ในหน้าที่ความเป็นศิลปิน หนึ่งเป็นผู้อิ่มหนำสำราญด้วยสติปัญญา เป็นผู้อิ่มหนำสำราญด้วยทรัพย์สมบัติ เป็นผู้อิ่มหนำสำราญด้วยอายุดูแลสังขาร เป็นผู้อิ่มหนำสำราญด้วยทั้งสติปัญญาสมาธิจงเป็นของทุกคน พึ่งพาซึ่งกันและกันแบ่งปันกันทุกทุกคน หากสิ่งใดเราเคยผิดข้องหมองใจก็โปรดอโหสิกรรม หากสิ่งใดเป็นสิ่งที่เราปรารถนาให้คน ผู้ที่เรารักหรือเราเกลียด หากผิดพลาดตรงใด ด้วยความคิด ก็ขอส่วนที่มันไม่ดีลบล้างลบหายมาลายสิ้นไปกับปีเก่าด้วยเถิด จงบังเกิดแต่ความสุขความสว่างไสวในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือตลอดไป ขอทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคาพยาธิ คิดสิ่งใดสิ่งนั้นบังเกิดความสำเร็จ บังเกิดความสำเร็จ มีอายุ วรรณะสุขะพละ เต็มเปี่ยมทุกทุกท่านด้วยเถิด ขอบคุณมากค่ะ อันนี้ พ่อปอเป็นคนทำหน้าที่แทน ฝ้ายผูกแขน ถ้าผูกละ ถ้าผูกละมันจะนาน มอบให้แต่ละท่านไปเลยนะ อ่ะโอเค
พระบูชา